กินเลือกขาครบไปเลย
เดี๋ยวพอเศร้าบ่เหรอมือเนาะจับมาให้เจ็บโต
มึงเลยตักเลยขาคน
อ้าวมันนกมันมันของเที่ยงกินหมดตายเลย
ยัง กินไม่นานแล้วความเขาว่างขึ้นเลยกิน
เสียแต่ตัวน้อยๆ มันเสียแต่ตัว
อะไรเงี้ย
แล้วแล้วก็จะได้เยอะแล้วก็คือ ไอ้ที่ว่าตัวเยอะ
เอาไป เปิดท้ายจะว่ากันมาดิ
ไป
ตาแบบมันไม่แห้ง ฟันไม่แห้ง
ไปฟันคือบูบิน
เยอะ
ครับนี่กัน
มันบ้างแล้วมันบิน
ถ้าบูเทียคนนี้เนาะ
ตอนเขาฟันคือบิน
ใช่ปะ ใช่เนาะ
นี่ตัวนี้เออ
ฟันไปต่อได้
มันฟันแห้งเสียบอยู่ได้แต่ว่าจะยินกัน
พอคุณโยนร่มใส่ของมันบินนะ
อาจจะเป็นไปได้
ที่เลยเพราะว่าเขาฟันมันบ่ได้บิน
เดี๋ยวโยนลงแล้วคุณสิแจ้งไปโบโบโบเพิ่งท่าน
แม่งคอยเอาไปแซะต่อเมื่อกี้นี่มา
เจ้าบ่
ไหนมันบินไหลปะ
กลางกลางโค้งโค้งพ่อผู้ใด
บ้าแซะ แซะซื่อๆ
เขาไปฟันมันบ่บินเนาะ
ตันปะ
กลางโค้งโค้งพ่อผู้ใดว่าธรรมดาเด้ มองโค้งโค้งความเนาะ
โลเลเล่เลเล่โลโล
เป็นยังไงสร้าง
สร้างนิ้วสร้างที่สอง
อืม คือซ่อมไว้แท้
เอามีดข่อยได้สั่น
นี่วัดผลนี้
แม่นบ่เอา เดี๋ยวหาอยู่
เฮ้ยเอาซ้อนมายังเหลือไอ้นิวทำไมมึงหยุดลมไม้มึงซ่อมสักทีเลยเดี๋ยวซ่อมเลย
ต้มกบ
บ้าน กล่องเดียวมานุ้ยลูกผมเที่ยงไว้ทุกคน ตอนพ่อนผู้เดียว นี่ว่าจะไปพ่อนไฟเลย นิ้วผมเที่ยงไว้ ยาตายแล้วบ้านนี้ว่างบอกเที่ยงโถมาต้อนต้อนไฟเขาผู้ใด ว่าบ้านเนี่ยไอ้สองมึงเอา ติดวัดตัวเลย นี่ก็จะมีหน่อยสอบเนาะ เห็นในโทรทัศน์อยู่นี่จะเที่ยงไม่ขั้นสองจะไปซื้อวะ
หาหมักจับ
น้ำหมักจับ
กินข้าวปลาเลยพี่น้อง นี่ ไม่กินข้าวปลาครับปลาอยู่ค่าครับ ปลาป่าม
หาพี่ลาลากับพี่โบใช่ละ
ทีมงานปอเก่งไก่เพิ่น เนาะ <coughs> ถ้าผู้ใดมีอ่า มายุค่านะครับมายุค่าราคา สามารถติดต่อมาขายได้นะครับ ราคาก็ถือใจคนขายครับสบายใจคนซื้อครับวินวินกันทั้งสองฝ่ายนะครับผม
ย่าเกี่ยวไป
กับทีมงานปอเก่งไก่นะฮะ
กลางข้างหัว
มื่อนี้ก็
ไอ้มือเทพมือนิ้วกลางข้างหัว
บรรยากาศ สามบ้านเฮาครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้มกบ แกงส้มกบ
ตาย
ร้อย
มีแผนกซ้อมครับ ซ้อมเครื่อง
เสียที่ยางยาง
เอ้า ตัวนี้เขาต้องเบียงผมเนี่ย เอาโรงพยาบาลปลาติดตาม ตามเที่ยว
อันนี้แผนกรับมีด
นี่เด้นิ้วพวกกันพวกแบน นี่ดิ นี่
อันนี้จะเป็นแม่ครัว
ต้อง
ไทยกูตำบักพริกแล้วเนี่ย ไทยกูตำบักพริกแล้วเนี่ย
เก่าแล้ว
โอ้ยเท่าไรเท่าไรจนเพื่อนจะกินข้าวกูแล้ว
ไปตำไม่ตีอะไรพวกนี้จะลงบ่
เออเหมือนนี้มันคือลงดีนะสตอรี่ดิ
เออ มันอยากลงย่างแต่คนยังไม่
ไอ้ที่คือมันยังไงไปเลยเพิ่นว่า
บ่อันเปิดอันเป็นไฟเรียกแล้วมันยืนไว้นะไว้หลังแล้วก็นั่งเบิ่งอยู่
โอ้โหครับ
ว่าไปอยู่ที่ใต้
โอ้โห อันนี้จะเป็น ต้มส้มกบครับพี่น้องโอ้ย
จะบอกอะไรมันเล่า
สดบุบบุบเลย
บักอันบักผู้ชายน่ะ
ไอ้ลูกเอียงอยู่
หัว
ถึงไอจะบรอเหมือนมาริโอแต่ไอก็ดูหนังโป๊ทุกวันที่มันว่านะครับ
เอออินัด
อืม
อินี่ลูกนี้ก็เนี่ยลูกบักตักบักลูกลาเนี่ย อ้ายกันงานอ้ายกันเพื่อนเนี่ยมันมี
ไข่ หอมบ่มี
ว่าเราจะเล็กเปิดเย็นกันนะ
ผู้ดมเนี่ย มันว่าไอ้แม่มันเลี้ยงว่าสั่นไอ้ตัวกับบักตายกับนี่ท่าน
เฮ้ยเปิดเย็นเย็นเนอะ เล็ก เย็นเย็นเย็น
อันนี้เขาตามเล่า
โอ้ยว่าใส่ถุงส่งมาเมื่อเช้านี่ เหตุเกิดเรื่องมาแรงพวกคนละทับมายังเหมือนกันเลย
โทรหาอีเวนต์เลยนะ
ที่รักเป็นอีเวนต์ว่า
รหัสนี่ยังวะ สองห้าสอง
ไปยัง เออบอกเขายังมาแรงยังมา เพราะฉันมันก็ไปหาเขาบุญเด้อ ที่หน้าดิ
เขาละบ้าหามึง
เพราะฉันมึงกับกับลูกกับเมียมึงไปซุ่มเขาบุญน้ำเขาบุญน่ะขันมามือแรงกูบ่ได้นอนพ่อแม่กับบ่กูสำบายบอกเขา
เฮ้ยมันบอกบ่เคยเขาเยี่ยมเยี่ยน
แล้วไป
ไทยไทยเอาเลยแจกลูก
เอาได้แล้วนะ สตอรี่มันก็แอบเบล
เด้อครับพี่
เออครับพี่วะ
เห็นเราบ่ซ้อโอ้
โอ้โหเป็นตัวครับ ต้มส้มกบเน้นๆกบนี่ก็มาจากหนุ่มฟาร์มกบนาฮู้นะสนใจก็ติดต่อได้ ปะโทอีพออีเมีย
ดังขึ้น
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย ราคาเดี๋ยวนี้นะแต่เขากล้องเขาเบอร์แท้ เขามันโดนเป็นยังไง
สังคม
เนี่ย
กูได้
ผมเนี่ย นี่ผมเนี่ย
อันนี้
สีเหมือ
มีมันมีมัน อืม
มีพระพาบักเมื่อด้วยนะ
มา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 
อืมไป ตำแตงยังสิสีตำข้นมา
เว้ย
ไปหุ่นไปหุ่น
เข้าใส่ได้ซอ
โอ้ครับวันนี้เมนู
แกคิดก็ไปก่อน
กินข้าวเด็กๆกินข้าว
ไปเขียงทำเห็ดแล้ว
เขากิน
ข้าวการข้าวพ่อ
เอาเงาๆเด้อยายพี่
หัวหัว
คนนู้นคือลงหลุมพอดีวะ
ไอพี่มันซ้อนมาสดอันนี้
นี่ดิเอา
ไม่เดือดแล้วนะ
ใช่ยังได้จะกินเนี่ย
มาเด้อมาเด้อคุณ
นี่ตับมันเป็นเลยตับมันบ่บ่เดียว
เร็วเร็วอยากอยากกินแซ่บ
เดี๋ยวจะหายด้วยกัน ตอนต้นแสงมัน มีมีจะไปแล้วแล้ว ปันกันปันกัน
อันนี้ได้คือเขาคอยมีคอยเอามาตะวันตรงมือเราคอยเอากลับ
เร็วเด้อ
ขาตัวเลยนะเกี่ยวกัน
นั่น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 ตีตีได้โคตรตรงนี้
เกี่ยวนะ วางได้ขาโตขาโต
ด้านปลาเข็งตีข้อเข่าก้อนมู
เอาเนี่ยน่ะข้าวเหนียวน้องๆปั้นเอาล่อไหม เออเอาปั้นไปก็ล่ออื่นลงเลย
มันเข้าหรอ
บ่ละ
เอามันยังบ่ออกบ่
เอาล่อล่อลงไปรถจะไปย้ำ
ได้กินน้ำลูก ลูกเอาไว้แล้ว
เอาไปปั้นเอาล่อล่อลงไปเลยบ่อื่นไปเลยไม่ต้องไปย้ำ
ปลามาแม่
คือเศร้ากับบุญ
ว่าว่า
ต้ม ต้มกบให้เออ
ยับไปยับไปยับไปมันมันสิความหลายบักสั่งหั่น
บ่ลงเนาะ
เอาล่อล่ออื่นลงไป
เอามาพี่
กล้วยแล้ว
เฮ้ย
กล้วยแล้วบ่
ใจหมองมันได้ให้
ต้องต้องต้อง
เอาละสอนคือลูก
ข้างข้างอันเอาเนี่ยก่อน
มึงนั่งบ่เบิด แล้วก็แล้วล่ะ
มีแตกเลย
เป่าใส่ข้ามเขาให้เจ้า เป่าใส่ข้ามเขาให้ โทรศัพท์รุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก่อนเลย
ก็เฮ็ด
โจโจ้จึก โจประมาณสองมือสามมือ
ตอนบ่หกกันมาเอาบานผัวเมียเด้อผัวเมียเด้อ
อายา
ต้อง
อายาเขาเจ้ากินข้าวเจ้ามาได้เบี้ยมั้งยังไม่นั่งเบิ้งถวย
จางมาจ้ะ
มันยังน้อยช่วยชื่อซ้อนมาลืมบ่
โอ้ยมันลืมมาหอด
แล้วไอ้นุ่มเนี่ยไอ้นุ่ม
มันคือบ่มีสอนละบ่แล้วมาคือสอนหา
เขาเจ้ากินข้าวเจ้าเพื่อเพื่อเพื่อแล้วไม่นั่งเบิ้งหนากันแล้ว
เออตัวต้องการตัวต้องการ บ้านก็บ่เอาแล้ว
มาหอดบ้านเสีย
บ่ฮอดจังได๋เจ้าเนี่ยมันต้องมาจอดย่างไว้เลยไม่อยู่ใกล้ๆเห็น ครับครับ เจ้าเลี้ยวมาหาใครมา
เจ้าตังให้เลขไว้น่ะขันเจ้าย่านเจ้าเหลืองเลขมันพารถอยู่นางยันทุกมือคือบ้านนี่หนี
คือบ้านไม่มี
ออกมาถ่ายเอาออกไปไปออกมานี่ละ
จ้องละ
เจ้าก็ว่าหากี่โมงบ่ไปบ่วะ
เดี๋ยวยังจังกล้องนึงถือซ้อน
เจ็ดโมงเลย